สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม มาติดตาม โค้งสุดท้ายนะครับของช่างนุเองนะครับ หรือว่าของผมเองนะครับ ผมซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับได้ฝัน นะครับ ผมก็เลยสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสำหรับคนไหนที่กำลังติดตามนะครับ หรือว่าติดตามเรื่องราวความฝันของช่างนุอยู่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ผมสิได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมในวันนี้นะครับ ผมหรือว่า ก่อนวันหวยออกก็ว่าได้นะครับ ผมก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมซึ่งถือว่าเอามาฝากนะครับ ก่อนวันหวยออก ก็ว่าได้นะครับ ผมสำหรับนะครับ ผม ผมได้ฝันนะครับ ผม ฝันนะครับว่าไปหาพระ นะครับ ฝันว่าไปหาพระนะครับ ผมพอไปหาแล้วนะครับ ปรากฏว่ากะ ได้ไปนั่งคุยกันนะครับ นั่งคุยกันกับหลวงพ่อเพิ่นนะครับ หรือว่ากับพระ ไปหาอยู่วัดนะครับ ผมกะขี่รถไป แต่รถในฝันนะครับบ่แม่นรถตัวเองนะครับบ่แม่นรถเจ้าของนะครับ ที่ว่าในความฝันนั้น รถนั้นก็เป็นรถนะครับ สีเหลือง รถสีเหลืองนะครับ รถปิกอัพสีเหลืองนะครับ จอดไว้ด้านข้างกุฏิ ก็ขึ้นไปกราบไปคุยกันนะครับกับพระคุยกันแล้วบัดนี้นะครับก็คุยกันนะครับ ในความฝันนั้นก็คุยกันเรื่องค่าน้ำเรื่องค่าไฟนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายในวัดนี่ล่ะเพิ่นชวนคุยนะครับชวนคุยว่า ในวัดในว่าเพิ่นเนี่ยอ่าค่ามีค่านั่นค่านี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ ผมบัดนี้พอคุยกันแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยนะครับชวน ชวนไปซื้อยาสูบนะครับ พระเพิ่นชวนไปซื้อยาสูบก็เลยนะครับก็สิพาเพิ่นไป บัดนี้ เพิ่นก็เลยย่างลงไปก่อนนะครับ ผมก็เลยกำกุญแจ กุญแจรถนั่น แต่กุญแจรถที่ว่าเอาไปนำพกติดตัวไปนำนั่นมีอยู่สามดอกนะครับสามดอก ก็เลยหยิบทั้งอ่าทั้งสามดอกไปนะครับบาดนี้พอไปฮอดแล้ว เพิ่นก็เลยนะครับ แต่ในในในใจเพิ่นนั่นพระผู้นั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอารถเพิ่นไป หลังจากผมลงมาแล้ว ผมก็เข้าใจว่า อ่าผมสิเอารถพาเพิ่นนั่นไป เพิ่นก็เลยสิย่างไปรถเพิ่นบัดนี้เพิ่น ผมก็เลยว่า เอาบ่ไปรถผมบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลย หันมาหันหน้ามาแล้วก็มาคิดนะครับว่าโอ้เพิ่นก็เออเอา ไปอ่าไปคันพุ่นก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยย่างไป พอย่างไปเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นป้ายเพิ่นละไปเคาะป้าย นะครับเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่ารถรถงามรถคันสีเหลืองนั่นงามเพิ่นว่า ไปคันนี้ก็ได้ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้บาดนี้แล้วนะครับ ย่างไปก็เลยไปเคาะก่อนสิขึ้นรถนั่นพาไปซื้อยาสูบนั่น เพิ่นเคาะเคาะทะเบียนรถ แล้วก็เพิ่นก็มาตบด้านหน้าว่ามันงาม รถสีเหลืองป้ายก็งามเพิ่นก็เคาะป้ายทะเบียนพอเคาะแล้วก็เลยพากันขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็เลยขี่รถออกจากวัดไปนะครับไปซื้อยาสูบ พอไปฮอด แต่ร้านค้าในความฝันนั้นอยู่แค่หน้าวัดเด้ครับในความฝันนั้น ขี่รถออกไปแล้ว ฮอดหน้าวัดปรากฏว่ามีร้านค้าอยู่หั่น ก็เลยไปซื้อเพิ่นก็ลงลงไปซื้อซื้อแล้วเพิ่นก็ย่างขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลยขี่รถกลับวัด กลับวัดไปพอกลับวัดไปฮอดนะครับผมก็เลย นะครับคล้ายๆว่าลูกศิษย์ลูกหานั่นมาถ่า มาถ่าหลวงพ่อนี่หลายนะครับ เพิ่นก็เลยลงไปแล้วก็ย่างขึ้นกุฏิของเพิ่นนะครับไปอ่าถ่าญาติโยมที่ว่าญาติโยมเพิ่นถ่าเพิ่นรอนะครับผมบัดนี้พอแล้วผมก็เลยว่าโอ้คนคนก็หลาย คนก็หลายก็เลยคิดว่า สิไปหานั่งเล่นใต้ต้นไม้ก่อนนั่งถ่า พอย่างไปแค่สั้นนั่นแหละครับผม กับ ปรากฏว่าหูเมื่อตัวเกิดขึ้นนะครับผมหรือว่าเนี่ยละจำเรื่องเล่าความฝันได้นะครับประมาณนี้นะครับผมในรอบนี้นะครับผมถือว่า เอามาฝากเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมและก็สำหรับป้ายทะเบียนนะครับจำได้แม่นย่ำเลยนะครับผมสำหรับป้ายทะเบียน ที่ว่าหลวงพ่อเพิ่นคอรถก่อนขึ้นนะครับผมปกตินั้นถ้าว่าฝันถ้าว่าเกี่ยวกับรถเจ้าของนี่ก็ ก็ว่าไปอีกอย่างแต่ตัวนี้นั่นจักรถนะครับรถผู้ใดแล้วขี่ไปในความฝันนั่นเพราะว่ารถกับรถสีเหลือง นะครับผมป้ายทะเบียน กะบ่แม่นป้ายทะเบียนเจ้าของที่ว่าเพิ่นเคาะให้ผมแนมคักๆนะครับก็คือตัวเลขก็คือสองเก้าเก้า นะครับผมสองเก้าเก้า นะครับ หรือว่านะครับท่านผู้ชมอาจจะกลับหัวขึ้นอาจจะเป็นสองหกหกก็ได้นะครับผมหรือว่าตัดเล่นทั้งสองตัวแล้วก็สามตัว แล้วก็สำหรับตัวแปรนะครับเนาะแปรในรอบนี้นะครับสำหรับตัวแปร เพราะว่าอย่างมันแปลกหมองนึงคนอีหยังนะครับสิพกกุญแจไปสามดอก ปกติถ้าบ่ว่าไปทางใดเขาก็ต้องพกแค่ดอกเดียวตัวนี้พกกุญแจสามดอกนะครับสามดอกกุญแจนั่นก็คือ เป็นเลขหกนะครับสำหรับสามคือเอาสามใส่ บานนี้นะครับพระนะครับไปก็พระ พระนี่ก็ตีเป็นแปดนะครับเพราะว่าพระสงฆ์ตีเป็นแปดก็เลยได้มาอีกหางหนึ่งนะครับสำหรับตัวแปรก็คือ แปดหกสาม นะครับผมแปดหกสาม นะครับนี่ก็เป็นนะครับตัวเลขแนวทางนะครับใน โค้งสุดท้ายก็ถือว่าไปชนกันในรอบแรกนะครับผมรอบแรก รอบแรกกับส้นหยังสองเก้ากับส้นนะครับสองเก้าก็ชนนะครับสำหรับรอบแรกให้ไปหกสาม หกสามกับมาส้น เป็นตัวแปรในรอบนี้ นะครับผมถือว่ารอบแรกกับรอบสองถือว่าเป็นตัวเดียวกันก็ได้ นะครับผมถือว่าเพิ่นมาย้ำนะครับตัวเดียวกัน นะครับผมกับมาส้นกันก็คือสองเก้าแล้วก็ หกสาม นะครับผมบานี้นะครับกสิมาสรุปตัวเลขแนวทางกันอีกรอบหนึ่ง นะครับผมสำหรับในโค้งสุดท้ายของช่างนุเองนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมก็คือ สองเก้าเก้านะครับผมสองเก้าเก้าหรือว่าตัดเล่นสองตัวอาจจะเป็นสองเก้า หรือว่าเก้าเก้านะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นสองหกหกนะครับหรือว่าสองหกหรือว่าหกหกนะครับผมถ้าว่าปีนหัวเลขเก้าเป็นเลขหกแล้วก็อีกหนึ่งหางก็คือนะครับตัวแปร แปดหกสามนะครับผมแปดหกสามหรือว่าจะตัดเล่นนะครับอาจจะเป็นแปดหกหรือว่าแปดสามหรือว่าหกสามหรือว่าอาจจะเป็นแปดเก้าสามนะครับผมตัดเลนสองตัวน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเลขหกกับเลขเก้าหรือว่าเลขเก้ากับเลขหก นะครับผม อ่าสำหรับรอบนี้นะครับกับฝันนะครับเกี่ยวกับพระ นะครับผมเกี่ยวกับพระเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานี่ช่างนุนะครับฝันว่า อ่า พระเพิ่นมานอนนำด้านข้างนะครับผมกับปรากฏว่าตัวเลขที่ เพิ่นบอกนะครับพระบอก ก็ได้เข้ากันตรงๆกันไปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับรอบนี้เหมือนช่างนุเคยบอกว่า ถ้าว่าได้ฝันเกี่ยวกับพระนี่มักสิมีโชคนะครับผมมักสิมาให้โชคแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าว่าเกี่ยวกับพระยามใด เหมือนคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับผมถ้าว่าเกี่ยวกับพระยามใดนี่ มักเข้ายามนั้นแล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับโค้งสุดท้ายนี่ ก็ได้ฝันเกี่ยวกับพระแล้วก็สำหรับตัวเลขนะครับก็ถือว่าได้มาชนกันกับโค้งแรก นะครับผมสำหรับโค้งแรกนะครับผมผู้ใดอยากท่านได้เข้าไปรับชมนะครับผมก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผม เพราะว่ารอบแรกนั้นนะครับช่างนุฝันว่านะครับผมฝันเห็นนะครับคนอ่ะลุงตายนะครับผม มาหานะครับผมพากินเนื้อนะครับเนื้อ นะครับสำหรับรอบแรกนะครับผมแล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับเกี่ยวกับพระ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกันอีกนะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้แดดบ่ออกนะครับผมก็เลยได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมถือว่ามาเปลี่ยน บรรยากาศนะครับผมมื้อนี้มาอยู่ข้างนอกนะครับผมสำหรับรอบวันนี้ก็ถือว่าอากาศดี นะครับผมซึ่งเมื่อวานฝนก็บ่ลงนะครับ เมื่อวานฝนก็ไม่ลงวันนี้ นะครับอาจจะมาหรือบ่มาเพราะว่าพายุมันกับเพิ่นว่านะครับตามที่ดูเพิ่นว่ามันอาจจะเข้าวันที่สิบหกนะครับพายุมันก็อาจจะเมฆต่ำนะครับผมสำหรับบรรยากาศนะครับเนาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมได้รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสีบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับหรือว่าเรื่องราวความฝันตัวเลขแนวทางดีๆนะครับจากทางช่องช่างนุพารวยที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในแต่ละมือของในแต่ละวัน นะครับผมบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยนะครับผมหรือว่า ฝั่งโขง ก็มีเอามาฝากนะครับเราลงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมทุกๆวันนะครับผมสำหรับผู้ใดนะครับผมได้เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้โชคดี ร่ำรวยนะครับผมสุขผู้สุขคนนะครับผมคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับสำหรับนะครับผมอ่าก็ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งสุผู้สุคนหรือว่าได้โชคได้ลาภนะครับผมจากท่องจากช่องนะครับช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับผู้ใดนะครับนอสี ทักทายนะครับหรือว่าพูดคุยกับช่างนุนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้ นะครับผมในคลิปข้างล่างหรือว่าบ่แม่นสิคลิปใดนะครับหรือว่าสามารถซอยตีซอยแปรนะครับผมซอยตีซอยแปรจากเรื่องราวความฝันและก็สำหรับนะครับผู้ใดฝันเห็นกุญแจนะครับพวงกุญแจนี่ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมนะครับทางบ้านตีเป็นตัวใดนะครับกะคอมเมนต์มาบอกช่างนุในน้ำแน่นะครับเผื่อว่านะครับสิได้นะครับปักหมุดลงเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าช่างนุนี่ถ้าว่ากุญแจนี่ก็ตีเป็นหกนะครับเนาะหรือว่าท่านผู้ชมตีเป็นตัวใด ก็สามารถเอามาฝากได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันแปลกนะครับคนอีหยังสิพกพวงกุญแจไปสามดอก ครั้งเดียวนะครับก็เลยว่าคิดว่ามันแปลกตัวนี้หรือว่าอาจจะมาในกับเกี่ยวกับพวงกุญแจก็ได้หรือว่าท่านผู้ชมตีเป็นตัวไหนกะ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ